พี่หนึ่ง
ว่า
แกเป็นคนที่ไหน
เอ้ากูเป็นคนทุกที่ดิ
ฉันถามดีๆแกเป็นคนกันไหน
กูก็ตอบมึงดีๆกูก็เป็นคนทุกที่
ฉันถามดีๆ
เอ้ากูก็ตอบมึงดีๆกูตอบมึงไม่ดีตรงไหนเนี่ย
เนี่ย โอ้ตายแล้วกู
อืม
แกเป็นคนกันไหนฉันถามดีๆนี่นะ
ก็บอกว่าเป็นคนทุกที่
แกเกิดกันไหน
เอ้ากูก็เกิดโรงพยาบาลสิ
โอ้ยตายแล้วกูสมอง
เออ มึงงงอะไรของมึง
ฉันก็ถามแกดีๆนี่นะแกตอบฉันไม่ได้นี่แกเป็นคนกันไหน
กูก็ตอบมึงดีๆอยู่กูเป็นคนทุกที่
เอ้า
เอ้า
อะไรวะกู
แล้วมันผิดกูผิดตรงไหนเนี่ย
ฉันฉันโอ้ยจะปวดหัวเว้ย
เออ
ฉันถามแกอีกรอบด้วยว่าแกเป็นคนกันไหน
เออ กูก็บอกว่ากูเกิดอยู่โรงกูคนทุกที่
คนที่เกิดที่ไหนเรา
แล้วกูเกิดโรงพยาบาลไง
โรงพยาบาล
เออ
โรงพยาบาลแล้วโอ้ยกู ฉันถามแกเนี่ยเนี่ยฉันถามคือฉันถามแกว่าแกเป็นคนกันไหนฉันไม่ได้ถามว่าแกอยู่ตรงเกิดอยู่ตรงโรงพยาบาล
เอากูก็บอกว่ากูเกิดกูเป็นคนทุกที่
ทุกที่
เออ
อ่ารถทุกที่เราแกเป็นเกิดเป็นคนจังหวัดไหน
เอา คนจังหวัดไหนมึงก็ถามกูตั้งแต่แรกอย่างงี้สิกูถึงจะได้ตอบมึงถูกว่ากูเป็นคนจังหวัดไหนเออมึงไปบอกกูเป็นคนที่ไหนกูก็เป็นคนทุกที่อะสิ
โอ้ ตายแล้วกู
เออ
ปวดหัวหมองรู้ว่า กูโง่หรือเขาโง่วะ โอ้ตายแล้วกูหรือกูโง่เองหรือว่าพี่หนึ่งโง่วะหรือสรุปว่าใครโง่กันแน่ ถามบอกว่าเป็นคนกันไหนกันไหนบ่ตอบแกก็ได้เนาะ คนคุกก็มึง